สวัสดีค่ะ หลายๆคนบอกว่าพี่ตองรีวิวร้านให้ดูหน่อยว่าในร้านขายอะไรบ้างบอกว่ามีของอะไรนะ in trend in trend ที่ว่าอยู่ในกระแสอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ ในร้านพี่ตองก็คือว่า ถึงแม้ว่าเราจะอยู่บ้านนอกแค่ไหนนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ อย่างแบรนด์ตัวนี้นะคะ MJ นะคะ ดูนี่นะคะ พี่ตองเอามาวางขายในร้านเป็น shop เลยนะคะ นี้ MJ นะคะครีมแก้ฝ้าแก้กระนะคะสำหรับคนที่บอกว่าอยู่บ้านนอกมีใช้ไหมนะคะ ตามมาติดๆนะคะ เป็นสบู่ซิตี้ดินเอนะคะของ AK Group นะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ พี่ตองจะมาขายนะคะ1ก้อนขายที่บ้าน300 บาทนะคะ ก็นี่ค่ะตามมาติดๆค่ะเป็นโอโม่นะคะ เห็นไหมของดังๆที่อยู่ในกระแสนิยมนะคะ พี่ตองจะเอามาขายหมดนะคะ รวมทั้งตัวนี้อ่ะครีมป๊อปปี้นะคะบายปุ้ยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะพิมพ์ผิวขาวตามมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสมุนไพรเซรั่มคุณนวลมณีนะคะ ต่อมาก็นี่ค่ะ สบู่คุณนวลมณีนะคะ สบู่องุ่นนะคะสครับผิวขาวนะคะ แล้วก็สบู่ไอแอมนะคะ อันนี้ของดรออยฮาร์โมนีนะคะ ส่วนข้างบนจะเป็นพวกคอลลาเจนนะคะ ยังไม่หมดนะคะ นี่ค่ะแต่ละที่นะคะจะมีแบบว่าหลากหลายมากมายนะคะ พี่ตองก็จะเอาของที่แบบว่ากระแสนิยมติดป๊อปติดอะไรมานะคะ อันนี้คือสมุนไพรคุณนวลมณีนะคะ ตัวนี้ก็จะวางขายในร้านนะคะ ร้านพี่ตองก็จะเก๋นิดนึงเนาะที่บอกว่ากระแสนิยมอะไรอย่างนี้นี่เห็นไหมเราก็จะวางขาย เราก็จะวางไว้นะคะ มีหมดนะคะ ก็ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็อยู่บ้านนอกแค่ไหนนะคะ ขอให้เรามีอินเทอร์เน็ตหรือว่าที่บ้านๆเขาก็ใช้กันนะ ใช้ตัวนี้เขาบอกว่าใช้ดีมากนะคะ ใครบอกว่าอยู่บ้านนอกไม่กล้าใช้ค่ะก้อนละ300มีคนเอาไปใช้แล้วใช้ดีมากนะคะ ก็มีลูกค้าประจำมาเมื่อวานนี้ก็เพิ่งไปส่งของลูกค้ามานะคะสำหรับคนไหนที่จะสั่งของนะคะ หรือว่าจะสต็อกของนะคะ เยอะมากนะคะ อันนี้เพิ่งจะหมดนะคะ เดี๋ยวไปเอามาใหม่นะคะ คุณนวลมณีหมดกล่องใหญ่นะคะ ส่วนนี้เป็นครีม MJ นะคะก็50 กล่องจะหมดแล้วนะคะ ขายดีมากนะคะ ก็โอเคฝากไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ทักแชท add ไลน์มานะคะ สามารถสั่งของหรือว่าสต็อกของหรือว่าเป็นตัวแทนกับพี่ตองได้เลยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ